ค่ะเอ่มเอมี้จะซ้อมเล่นขลุ่ยมาละสามเพลง
<laughs> เอมี้เขาต้องซ้อมเป่าขลุ่ยวันละสามเพลงค่ะ
สามเพลง
ดูมือค่ะ ดูมือ ไหนได้มือ
เราทำตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบบนี้
ไหนดูดิ ว้าวว้า <laughs> เก่งค่ะเก่ง
Et maintenant, qu'est-ce que je peux faire?
เอกไหมนะ อุ้ยขออีกสักเพลงเพื่อความมั่นใจสิลูก เพลงไหนดี เลือกเลือกเลือก
อ่ะเพลงนี้
เอาเพลงนี้ เพลงอะไรอ่ะ เอาเอาลูก
เออ
ว้า
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
ตอนนี้เราจะเล่นไหม
และเดี๋ยวนี้แย่เว้ยเพลงสุดท้ายเหรอ
อือฮึ
วันนี้จะนำเสนอสามเพลง อืม
Oui, c'est bien ça.
อือฮึ
Euh, D, D. Ah, c'est c'est le trois.
อันนี้เขาซ้อมค่ะ เอมี่ซ้อมเล่นขลุ่ยไอเป่าขลุ่ยค่ะ
อ่ะ
<laughs> อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะวันวันหนึ่ง
C'est quoi déjà? อันนี้ไม่รู้แล้วเนี่ย มันมีแค่นี้เองอ่ะ
อ๋อ มันมีนิดเดียว <laughs> ได้ก็แต่ว่า ซูเปอร์แฟร์ หนูทำได้ใช่ไหมลูกหนูเป่าได้เหรอ โอ้จะเอาเพลงอีก เอาอีกเหรอ
Non, c'est que je cherche la deuxième mais je ne trouve pas.
อ๋อ เขาจะหาที่สองไม่ถูกปะ
Ah, ça c'est bien.
เว้ยซักแต่เดียว เป่าตบมือ <laughs> เยี่ยมมากเก่งที่สุด
ตอนนี้เราจะเล่นได้ไหมแม่
หน้าที่ของเด็กดีใช่ไหมคะลูก
ใช่
อือฮึ
ตอนนี้เราเก็บเราเสร็จแล้ว
วันนี้
ใครให้เอมมี่ตอบเก่งๆนะ
<laughs> นะคะ
นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เขาก็อยากเป่า เขาชอบเป่าขลุ่ยเนาะ โอเค เป็นกำลังใจให้สาวน้อยคนนี้นะคะ โอ้ว่า
อืม Au revoir.
<laughs>
อย่า
อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจเอมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ